สวัสดีครับนักศึกษานะครับวันนี้ก็มาเริ่มนะครับคลิปวิดีโอของมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ในส่วนของทฤษฎีนะครับในประเด็นที่2นะครับข้อที่2นะ ซึ่ง ในประเด็นนี้นะครับ ในประเด็นนี้นะครับก็จะ ให้เราวิเคราะห์รายการค้า ที่กำหนดให้ด้านล่างนี้นะครับนะตามหลักการบัญชีคู่นะครับตามหลักการที่รับรองโดยทั่วไป นะครับ พร้อม วิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับพร้อมระบุหมวดหมู่ด้วยนะครับว่าอยู่ในหมวดอะไรหมวดสินทรัพย์หนี้สินส่วนของรายได้หรือค่าใช้จ่าย นะครับนะพร้อมทั้งระบุของการเพิ่มการลดทางบัญชีด้วย นะครับนะซึ่งจะมี กำหนดออกเป็น10รายการนี้นะครับนะจาก10รายการนี้นะครับเราก็จะไป ใส่ในตัวฟอร์มนะครับซึ่งในการสอบมาตรฐานวันที่19นี้นะครับก็จะมีการกำหนดแบบฟอร์มให้นะครับ นะ แล้วก็เราก็เอารายการพวกนี้รายการทั้ง10นี้ไปลงในแบบฟอร์มนะครับแล้วก็จะทำตาม สิ่งที่โจทย์ได้สั่งนะครับนะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับ นะหลังจากนั้นเนี่ยจากรายการนั้นเราก็จะมาใส่ในฟอร์มนะครับในตัวของรายการและเหตุการณ์เนี้ยนะครับน่าจะมีการกำหนดมาให้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราให้ระบุนะครับ ในช่องของหมวดหมู่มันเพิ่มหรือลดลงแล้วก็ชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องกับรายการที่เกิดขึ้น นะครับ นะเราเริ่มรายการแรกกันเลยแล้วกันนะครับรายการแรกเขาบอกว่าจ่ายซื้อหุ้นกู้ตั้งใจไว้เพื่อค้าใช่ไหมครับ นะเราก็จากรายการค้านี้มันเกิดอะไรขึ้นก่อนนะครับนะจ่ายซื้อหุ้นกู้ตั้งใจไว้เพื่อค้าหุ้นกู้ที่ตั้งใจไว้เพื่อค้ามันก็คือสินทรัพย์ทางการเงิน นะครับนะหรือหลักทรัพย์เพื่อค้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสินทรัพย์ทางการเงินหรือหลักทรัพย์เพื่อค้ามันก็ถือเป็นสินทรัพย์ของกิจการถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในหมวดที่แรกที่เกิดก็คือสินทรัพย์ นะครับเราก็ระบุว่าสินทรัพย์นะครับนะมันเป็นไงมันจ่ายซื้อเข้ามามันก็จะเพิ่มขึ้นติ๊กช่องเพิ่มโอเคไหมครับนะชื่อบัญชีก็คือสินทรัพย์ทางการเงินหรือหลักทรัพย์เพื่อค้านั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ใช้คำว่าสินทรัพย์ทางการเงิน นะครับมันเพิ่มขึ้นนะครับก็คือตัวหุ้นกู้ที่ตั้งใจว่าเพื่อค้านี่เอง นะครับนะทีนี้เราซื้อมาเราจ่ายซื้อมาจ่ายซื้อด้วยอะไรก็ จ่ายด้วยเงินสด 100% ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น อีกบัญชีหนึ่งที่กระทบก็คือหมวดสินทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับสินทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับมันลดลงเห็นไหมฮะ มันลดลง นะครับ สินทรัพย์มันลดลง นะฮะมันก็เราก็ติ๊กช่องลดใช่ไหมครับอะไรลดลงเราจ่ายด้วยอะไรเราจ่ายด้วยเงินสดนะครับเพราะฉะนั้น บัญชีที่ลดลงคือบัญชีเงินสดนะครับ เสร็จสิ้นรายการแรกโอเคไหมครับเนี่ยเราจะอธิบายผลกระทบกำหนดหมวดอะไรที่มันกระทบนะครับมันเพิ่มหรือลดและชื่อบัญชีที่เพิ่มหรือลดมันคือบัญชีอะไร นั่นเอง นะครับ นะมาดูรายการที่2นะครับเขาบอกว่าขายสินค้าได้รับเป็นเช็คลงวันที่วันนี้แวตอีก 7% นะครับ นะขายสินค้าได้รับเป็นเช็คเช็คเป็นสินทรัพย์ใช่ไหมครับสินทรัพย์เพราะงั้นกระทบกับหมวดสินทรัพย์แน่นอนตัวแรกนะครับเราก็ลงสินทรัพย์ ครับสินทรัพย์ได้รับมามันก็เป็นไงเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ นะมันเพิ่มขึ้น เราก็คลิกช่องเพิ่มนะครับนะ อะไรที่เพิ่มขึ้นนะครับก็คือ ตัวเช็คนั่นเองนะครับหรือ บัญชีเงินฝากธนาคารถูกไหมฮะ เห็นไหม พอเราได้รับเช็คมาเงินฝากธนาคารก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ นะ ได้มาจากอะไรไอ้สินทรัพย์ไอ้เช็คตัวนี้ได้มาจากการขายสินค้าถูกไหมครับ ขายสินค้าอยู่ในหมวดรายได้แล้วก็กระทบต่อหมวดรายได้ นะครับมันเป็นไงรายได้มันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับแล้วก็ติ๊กช่องเพิ่ม นะ เราก็ติ๊กช่องเพิ่มอัตโนมัตินะครับนะรายได้ตัวนี้คืออะไรแล้วครับ ก็คือ บัญชีขายสินค้านั่นเอง นะครับบัญชีขายสินค้านั่นเอง นะฮะ เสร็จแล้วกระทบตัวอะไรอีกมันมีแวตด้วยมันมีภาษีด้วย นะครับแวตที่เกิดขึ้นจากการขายเราเรียกว่าแวตขายหรือภาษีขายนะครับ นะภาษีขายนะครับเป็นภาระผูกพันใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นภาษีขายจึงจัดอยู่ในหมวดหนี้สินเห็นไหมครับ นะหนี้สินมันเป็นไง นะครับมันเพิ่มขึ้นโทษทีนะครับนี่รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ นะ มันเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ติ๊กช่องเพิ่มนะลืมไปนะครับ นะ นะฮะ แล้วก็ หนี้สินก็เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับภาษีขายนะครับ นะมันก็คือชื่อบัญชีภาษีขายนั่นเองนะครับ เสร็จสิ้นรายการที่2นะครับ ต่อไปรายการที่3นะครับบอกว่า ขายหุ้นสามัญในราคานะครับสูงกว่ามูลค่าได้รับชำระมาเป็นเช็คนะครับได้รับชำระมาเป็นเช็คเพราะฉะนั้นเราดูหมวดแรกก่อนกระทบไหม นะครับได้รับมาเป็นเช็คแสดงว่าเงินฝากเราเพิ่มใช่ไหมนะครับเงินฝากเป็นสินทรัพย์เพราะฉะนั้นมันกระทบตรงหมวดสินทรัพย์ลูก นะครับมันเป็นยังไง นะครับมันขายไปก็ได้รับมาใช่ไหมได้รับเช็คมามันก็จะเป็นการเพิ่มถูกไหม นะครับ ก็ติ๊กช่องเพิ่มนะครับ นะครับบัญชีที่เพิ่มขึ้นก็คือบัญชี เงินฝากธนาคารเพราะเราได้รับเช็คมาใช่ไหมครับ นะเงินฝากธนาคารนะครับ นะกระทบต่ออะไรอีก ดูพิจารณาเป็นตัวไปนะครับ ขายหุ้นสามัญนะขายหุ้นสามัญหุ้นสามัญถือเป็น หุ้นทุนนะครับเป็นอยู่ในหมวดของส่วนของเจ้าของอยู่ในหมวดทุนนะครับ นะอยู่ในหมวดส่วนของเจ้าของนะครับเราจะเขียนว่าส่วนของเจ้าของก็ได้ทุนก็ได้ นะครับ นะ นะ เพราะฉะนั้น นะครับ อาจารย์จะกำหนดเป็นบัญชีทุนแล้วกันนะเอาง่ายๆนะครับทุนนะครับหรือส่วนของเจ้าของนั่นเองนะครับ นะ มันเป็นไง มันขายไปทุนก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมทุนเพิ่มขึ้นในกิจการ ขายหุ้นทุนเพิ่มขึ้นในกิจการโอเคไหมครับ นะครับก็คือหุ้นสามัญนั่นเองนะครับทุนหุ้นสามัญนั่นเองที่มันเพิ่มขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ติ๊กช่องเพิ่มนะครับ ติ๊กช่องเพิ่ม นะครับไอ้ส่วนที่เพิ่มขึ้นก็คือทุนหุ้นสามัญนั่นเองลูก นะครับอันนี้คือมันมาจากบัญชีบริษัทนะบริษัทจำกัดนะครับทุนหุ้นสามัญ นะครับมันเพิ่มขึ้นเมื่อเราจำหน่ายหรือขายหุ้นสามัญนะครับเพื่อให้ผู้ถือหุ้นเข้ามาร่วมทุนกับเรา นะครับ นะอีกสิ่งที่กระทบอีกก็คือว่าตรงนี้นะครับเขาขายในราคาสูงกว่ามูลค่านะครับพอราคาสูงกว่ามูลค่ามันเกิดอะไรส่วนเกินใช่ไหมฮะส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ นะครับซึ่งส่วนเกินก็จะเป็นบัญชีปรับมูลค่าทุนทำให้ทุนหุ้นทุนสามัญเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอีกกระทบอีกบัญชีหนึ่งก็คือบัญชีทุนเหมือนกัน นะครับมันเป็นไงมันเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ นะมันเพิ่มขึ้นเหมือนกัน นะครับบัญชีนั้นเขาเรียกว่าส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญนะครับ นะส่วนเกิน มูลค่าหุ้นสามัญ นะครับ นะ ก็เสร็จสิ้นรายการที่3นะครับทีมาพิจารณารายการที่4ต่อนะครับ นะรายการที่4รายการบอกว่าจ่ายชำระเป็นตั๋วเงินจ่าย นะครับนะจ่ายชำระหนี้เป็นตั๋วเงินจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผลกระทบตรงนี้มันก็คือหนี้สินตัวหนึ่งเพิ่มหนี้สินตัวหนึ่งลดใช่ไหมครับนะมันจะกระทบต่อหนี้สินทั้ง2ตัว นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ขออนุญาตเขียนชื่อหมวดบัญชีว่าเป็นหนี้สิน นะครับตัวที่2ก็จะหนี้สินเหมือนกันนะครับกระทบต่อหนี้สินทั้ง2ตัวหนี้สินตัวหนึ่งลดหนี้สินตัวหนึ่งเพิ่ม นะครับเอาหนี้สินที่เพิ่มก่อนอ่ะหนี้สินตัวนี้ก่อนที่เพิ่ม นะครับอะไรเพิ่มขึ้น เราจ่ายชำระหนี้จ่ายให้เจ้าหนี้ใช่ไหมลูกเราจ่ายให้กับเจ้าหนี้ นะครับ นั่นแสดงว่าไอ้ตัวที่ลดคือเจ้าหนี้นะครับจ่ายเป็นอะไรตั๋วเงินจ่ายตั๋วเงินจ่ายเป็นบัญชี หนี้สินนะครับมีหมวด2เหมือนกัน นะครับนะ เพราะฉะนั้นภาระผูกพันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตั๋วเงินจ่าย นะครับเพราะฉะนั้นบัญชีที่เพิ่มขึ้น คลิกช่องเพิ่ม นะครับ ก็คือบัญชีตั๋วเงินจ่ายนะครับ ตั๋วเงินจ่ายนะครับ และหนี้สินที่ลดลง นะครับเราจ่ายให้ใครจ่ายให้เจ้าหนี้ของเราใช่ปะนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้การค้าก็จะลดลง ครับ โอเคไหมครับ นะก็ เสร็จสิ้นรายการที่4นะครับต่อไปมาพิจารณารายการต่อไป นะครับรายการที่5นะครับเขาบอกว่าจ่ายเช็คนะครับจ่ายเช็คซื้อที่ดินอาคารและอุปกรณ์เป็นราคาเหมารวม ก็คือจ่ายเช็คซื้อที่ดินอาคารอุปกรณ์นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบมันกระทบอะไรบ้างกระทบต่อ เนี่ยการจ่ายเช็คออกไปก็คือเงินฝากเราเงินฝากธนาคารเราลดลงถูกปะ สินทรัพย์อีกใช่ไหมครับ กระทบต่อสินทรัพย์ตัวที่2คือที่ดินที่ได้มามันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับกระทบต่อสินทรัพย์ตัวที่3ก็คืออาคารที่ได้มามันเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมครับ นะกระทบต่อ สินทรัพย์ตัวที่4แล้วอุปกรณ์นะครับเราได้มามันก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ในรายการนี้มันกระทบต่อบัญชีสินทรัพย์หมดเลย4บัญชีนะครับกระทบต่อ4บัญชีที่เป็นสินทรัพย์เราสินทรัพย์ที่เพิ่มก่อนนะครับมันกระทบต่อสินทรัพย์ทั้ง4บัญชี นะครับ นั้นมันก็จะกระทบต่อหมวดสินทรัพย์4บัญชี นะครับเอาสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นก่อน สินทรัพย์เพิ่มขึ้นหนูได้อะไรมาหนูได้ที่ดินมาใช่ไหมหนูได้อาคารมาหนูได้อุปกรณ์มาเพราะฉะนั้นไอ้ที่ดินอาคารอุปกรณ์นี้มันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมมันเป็นสินทรัพย์ส่วนที่เพิ่มขึ้น โอเคไหมลูก นะครับ นะเพราะฉะนั้นน่ะสินทรัพย์ส่วนที่เพิ่มขึ้นมันก็จะมีอยู่3บัญชี ตรงนี้นะครับใช่ไหมมันก็จะเพิ่มขึ้น3บัญชี นะครับ นะบัญชีแรกก็คือที่ดิน ครับบัญชีที่2คืออาคาร ง่ายๆเลยนะครับบัญชีที่3คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ นะครับเราจ่ายซื้อด้วยเช็คใช่ไหมครับ นะนั่นแสดงว่า บัญชีเงินฝากธนาคารเราลดลง นะครับมันกระทบต่อเงินฝากเมื่อจ่ายเช็คนะครับมันลดลง นะฮะเพราะฉะนั้นติ๊กช่องลดนะครับ ติ๊กช่องลด นะครับ บัญชีนั้นคือบัญชีเงินฝากธนาคาร นะครับก็ จะเป็นอันลดลงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของรายการที่5นะครับต่อไปมาพิจารณา รายการต่อไปคือรายการที่6นะครับ นะรายการที่6นะเขาบอกว่าจ่ายเงินลงทุน ซื้อหุ้นสามัญในบริษัทอื่น นะครับ นะ เพื่อให้มีสัดส่วนการถือหุ้น 50% นะครับนะ เราจ่าย เงินลงทุนนะครับซื้อหุ้นสามัญนะครับนะก็คือ ตัวนี้เป็นเงินลงทุน นะครับในบริษัท นะครับในบริษัทย่อยนะครับถ้าเกิดสัดส่วนมัน 50% เราเรียกว่าเงินลงทุนในบริษัทย่อย นะครับ นะซึ่งบัญชีเงินลงทุนมันก็ถือเป็น สินทรัพย์ตัวหนึ่งใช่ไหมครับนะเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกระทบต่อสินทรัพย์ นะครับนะ เราได้เงินลงทุนมาใช่ไหมครับเงินลงทุนในบริษัทย่อยมานะครับก็จะเป็นการเพิ่มขึ้น นะครับ เงินลงทุนตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเราเรียกว่าเงินลงทุนในบริษัทย่อยจำไว้นะครับเราเจอคำว่า ซื้อหุ้นในบริษัทอื่นและมีสัดส่วน 50% มันจะหมายถึงเงินลงทุนในบริษัทย่อยนะครับ เงินลงทุนในบริษัทย่อย ที่บัญชีมันนะครับ นะ จ่ายซื้อเขาไม่บอกว่าซื้อด้วยอะไรใช่ไหมครับก็ซื้อด้วยเงินสด 100% เพราะฉะนั้นกระทบอีกตัวหนึ่งก็คือกระทบต่อเงินสดก็คือหมวดสินทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับมันเป็นไง มันลดลง นะครับติ๊กช่องลด นะครับก็คือเงินสด นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นรายการที่6นะครับ ต่อไป มาดูรายการที่7นะครับรายการที่7เขาบอกว่าจ่ายค่าโฆษณาเป็นเช็ค นะครับเวท 7% มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายด้วย นะครับ นะเรามาพิจารณาทีละตัว นะครับเราพิจารณาส่วนที่เพิ่มก่อนเอาส่วนที่เพิ่มก่อนเพิ่มก็คือตัวค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปใช่ไหมครับ นะมันอยู่ในหมวดค่าใช้จ่ายก็คือค่าโฆษณามันเพิ่มขึ้น นะครับ นะเรามีการบันทึกแวตด้วยแวตที่เกิดจากการจ่ายค่าใช้จ่ายเราเรียกว่าแวตซื้อภาษีซื้อเป็นสินทรัพย์ด้วยมันเพิ่มขึ้น นะครับ นะมีการ หักหน้าที่จ่าย นะครับ นะภาษีหักหน้าที่จ่ายก็คือภาระหนี้สินก็หนี้สินก็จะเพิ่มขึ้นด้วย นะครับ นะ แล้วก็มีการจ่ายเป็นเช็คจ่ายเป็นเช็คเพราะฉะนั้นสินทรัพย์ลดลงก็คือเงินฝากธนาคารถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะกระทบต่อหมวด นะครับ4รายการก็คือนะครับรายการแรกคือค่าหมวดค่าใช้จ่าย นะค่า ใช้จ่าย นะครับค่าใช้จ่ายมันเป็นไงมันเกิดขึ้นมันเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะเป็นติ๊กช่องเพิ่ม นะฮะติ๊กช่องเพิ่มนะครับก็คือค่าโฆษณา ค่าโฆษณา นะครับ นะ ค่าโฆษณาบันทึกแวตด้วยแวตซื้อนะครับแวตซื้อเป็นบัญชีในหมวดสินทรัพย์นะครับ มันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มันเพิ่มขึ้นด้วย นะครับติ๊กช่องเพิ่มนะครับก็คือภาษีซื้อนั่นเอง ภาษีซื้อนะครับ นะ กระทบต่อ หนี้สินก็คือภาษีหักหน้าที่จ่ายใช่ไหมครับเรามีการหักหน้าที่จ่ายด้วย นะครับ นะที่เพิ่มก่อนนะก็คือหนี้สินนะครับ หนี้สินมันเป็นไงมันเพิ่มขึ้นด้วย นะครับมันเพิ่มขึ้นด้วย นะครับติ๊กช่องเพิ่มนะครับ นะ ก็คือ นะ ภาษีหักหน้าที่จ่ายชื่อบัญชีนะครับ หัก หน้าที่จ่าย นะครับ นะในส่วนทั้งหมดเนี้ยไอ้ค่าโฆษณาเนี้ยเราจ่ายออกไปด้วยเช็คใช่ไหมครับเราจ่ายโดยไปด้วยเช็คนะครับ นะเพราะฉะนั้นมันกระทบต่อสินทรัพย์ก็คือเงินฝากธนาคารด้วยนะครับ นะมันเป็นไงมันลดลงนะครับมันลดลง ครับติ๊กช่องลดนะครับก็คือบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ นะฮะ นี่คือรายผลกระทบที่เกิดขึ้นจากรายการที่7นะครับนะกระทบต่อค่าใช้จ่ายค่านะครับมันเพิ่มขึ้นคือค่าโฆษณากระทบต่อหมวดสินทรัพย์นะครับมันเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันก็คือภาษีซื้อนะครับ 7% นั่นเองนะครับแล้วก็กระทบต่อหมวดหนี้สิน นะครับมันเพิ่มขึ้นนะครับก็คือบัญชีของภาษีหักหน้าที่จ่าย นะครับ และกระทบต่อสินทรัพย์ตัวสุดท้ายก็คือตอนที่เราจ่ายเป็นเช็คนะครับกระทบต่อเงินฝากธนาคาร นะครับทำให้สินทรัพย์ที่เป็นเงินฝากธนาคารมันเป็นไงลดลง นะครับ พิจารณารายการต่อไปครับ นะครับรายการที่8นะครับกิจการส่งสินค้าไปให้สาขานะครับกิจการส่งสินค้าไปให้สาขา นะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนที่สำนักงานใหญ่ จะบันทึกใช่ไหมครับนะสำนักงานใหญ่จะบันทึกนะครับ นะการส่งสินค้าไปให้สาขานะครับเพราะฉะนั้นสินค้าที่ส่งไปให้สาขาสินค้าก็จะลดลงในสำนักงานใหญ่ เราเรียกว่าสินค้าส่งไปให้สาขานะครับ นะ แล้วสำนักงานใหญ่ก็จะเดิน รับรู้รายการนะครับตรงข้ามนี้เข้าบัญชีเดินสะพัด นะครับซึ่งบัญชีเดินสะพัดที่สำนักงานใหญ่จะบันทึกก็คือเดินสะพัดสาขาซึ่งเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งของสำนักงานใหญ่ นะครับ นะเพราะฉะนั้นรายการนี้จึงมีผลกระทบต่อสินทรัพย์ที่เกิดขึ้นก็คือเดินสะพัดสาขาและสินทรัพย์อีกตัวหนึ่งที่หายไปก็คือสินค้า นะครับตัวสินค้าที่ส่งไปให้สาขานะครับเพราะฉะนั้น จากรายการข้างต้นจึงมีผลกระทบต่อสินทรัพย์ทั้งสองรายการ นะครับ เอาสินทรัพย์นะครับตัวที่เพิ่มขึ้นก่อน นะครับ ติ๊กช่องเพิ่มนะครับ เพิ่มก็คือตัวบัญชีเดินสะพัดสาขานะครับ เดินสะพัดสาขาถูกไหมฮะ ตอนนี้เราบันทึกฝั่งสำนักงานใหญ่นะครับสำนักงานใหญ่ก็จะมีการบันทึกรายการระหว่างกันเข้าบัญชีเดินสะพัดสาขา นะครับ นะแล้วก็สินทรัพย์ลดลงก็คือสินค้าที่ส่งไปให้สาขานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสินทรัพย์เหมือนกันแต่มันหายไป นะครับสินค้าตัวนี้จะวิ่งไปที่ สาขาของตัวเองแล้วนะครับเราเรียกว่า เรียกชื่อบัญชีว่าสินค้าส่งไปให้สาขาครับ สินค้าส่งไปให้สาขานะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับรายการวันที่8นะครับ ต่อไปรายการต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9บอกว่าบริษัทนะครับ ที่กิจการได้ถือหุ้นอยู่เนี้ยมีการประกาศจ่ายเงินปันผล ให้นะครับโดยวิธีราคาทุน นะครับ นะ ก็คือบันทึกการประกาศจ่ายเงินปันผลนั่นเองนะครับเมื่อกิจการเขามีการประกาศจ่ายเงินปันผลแต่ยังไม่ได้จ่ายถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเงินปันผลตัวนี้ยังเป็นเงินปันผลที่มันยังค้างรับอยู่ ใช่ไหมครับเพราะแค่ประกาศจ่ายยังไม่ได้จ่ายนะครับและรายได้เกิดขึ้นแล้วคือรายได้จากเงินปันผลนั้นตัวนั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทบก็คือเงินปันผลที่มันยังค้างรับอยู่เราเรียกว่า มันก็อยู่ในส่วนของหมวดสินทรัพย์ถูกไหมครับ นะ มันเพิ่มขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วนะครับมันเพิ่มขึ้นอยู่นะครับก็ติ๊กช่องเพิ่ม นะครับนะ ตรงนี้ก็คือเงินปันผลค้างรับนั่นเองใช่ไหมลูก เงินปันผล ค้างรับ นะครับ ถือเป็นบัญชีสินทรัพย์ที่มันเพิ่มขึ้น นะคะ นะ ประกาศจ่ายเสมือนว่ารายได้มันเพิ่มขึ้นแล้วมันรายได้จากเงินปันผลนี่มันเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกระทบต่อหมวดรายได้ นะครับ มันเป็นไงมันก็ เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เรียกว่าเงินปันผลรับหรือรายได้เงินปันผลนะครับอาจารย์ใช้ว่าเงินปันผลรับไปกันนะ เงินปันผลรับนะครับหรือรายได้เงินปันผลจะใช้บัญชีไหนก็ได้นะครับ มาพิจารณารายการสุดท้ายกันนะครับใน คลิปนี้ในข้อนี้นะครับ เพราะว่าขายบัตรกำนัลเป็นเงินสด นะครับแน่นอน กิจการได้เงินสดมากระทบต่อสินทรัพย์ใช่ไหมลูกกระทบต่อสินทรัพย์มันเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะได้มานะฮะ เพิ่มขึ้นมันได้มานะครับก็คือได้เงินสดมา มันเพิ่มขึ้น นะครับแต่การได้มาซึ่งเงินสดเนี้ยนะครับ ภายหลังเนี้ยกิจการจะต้อง ให้ประโยชน์ต่อลูกค้า แต่ยังไม่ให้ประโยชน์ มันหมายถึงภาระผูกพันที่มันเกิดขึ้น จากหนี้สิน นะครับที่เราคาดการเอาไว้หรือประมาณเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นอีกรายการหนึ่งที่กระทบคือหนี้สิน ครับที่เป็นภาระผูกพันมันเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับหนี้สินตัวนี้เรียกว่า ประมาณการหนี้สินจากบัตรจากการขายบัตรกำนัล นะครับประมาณ การหนี้สิน นะครับ จากการขาย บัตรกำนัล นะครับ นะประมาณการหนี้สินจากการขายบัตรกำนัลนะครับนะ พอขายบัตรได้เงินมาแล้วต่อไปก็ต้องให้ประโยชน์เขาใช่ไหมเรายังไม่ให้ประโยชน์มันก็ถือเป็นภาระผูกพันตามปกติภาระผูกพันนี้เราเรียกว่าประมาณการหนี้สินจากการขายบัตรนั่นเอง นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับภาระผูกพันของเราในอนาคต นะครับ นะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ รายการ นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ นะตั้งแต่รายการแรก นะครับที่เราพิจารณากันมานะครับ นะครับจนถึงรายการสุดท้ายนะครับไล่มานะครับเป็นถึงรายการสุดท้ายรายการที่10นะครับนะก็ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวต่อคลิปหน้าสวัสดีครับ